สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ ช่องบุญส่งสไตล์นะครับคลิปนี้ก็มาดูต้นไม้นะข้างบ้าน นะที่ทำทั้งบอนไซทั้ง พืชนะที่ปลูกไว้ มะละกอนี่ก็เอาเมล็ดมาทิ้งไว้นะครับเกิดแล้ว เกิด ไม่รู้จะมีลูกให้หรือเปล่านะเป็นมะละกอที่ซื้อมาน่าจะเป็นแขกดำ อันนี้ต้นมอนนะครับ มันเบอรี่นะครับ ก็แตกอันนี้ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย มาทำที่หลังครับเนาะปล่อยให้มันฟูไปก่อน อันนี้มา ต้นกลางนะครับนี่ต้นกลาง ที่เคยทำคลิป อะไรนะก่อหินนะครับ นี่ก็ปล่อย ให้เขาเจริญงอกงามเต็มที่นะครับ เดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันเนาะ อนาคตจะต้อง ตัดทดตัดเคียงอีกทีหนึ่ง นะครับ คอยดูกันอีกทีครับ อันนี้ก็ม่วงเจริญนะครับม่วงเจริญก็ เมื่อ 2-3 วันก่อนนี่ ดอก ฟูฟ่องเลยนะครับอันนี้มันก็โรยลานะครับเดี๋ยวรอชุดใหม่ เกิด นะมาใหม่ตอนนี้ก็ยัง โรยลาอยู่ในช่วงของ โรยนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนหอมนะครับนี่ต้นโพ โพที่ตัดทดไว้นะครับ มันก็แตกปล่อยก็แตกไป นะครับตัวนี้ก็ อันนี้เป็นโอ้ ฝุ่นขี้ฝุ่นจับ ช้อนเงินช้อนทองนะครับที่แยกออกมานะครับ ช้อนเงินช้อนทอง อันนี้ก็ มีเริ่มแตกใหม่แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้นโพ ต้นโพที่ ใส่กระถางเล็กๆไว้นะครับเคยทำคลิปมาหมดแล้วนะครับพวกนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้ ทำ คลิป ตัดบอนไซอะไรนะครับอันนี้มาดูอัปเดตเฉยๆนะครับ ต้นโพขี้นกต้นนี้นะที่เลี้ยงในกระมังก็ยังอยู่ในกระมัง เหมือนเดิมครับ นะ ตัดทดไปก็เริ่มแตกขึ้นมาใหม่ตัวนี้ก็ จะเลี้ยง ให้ต้นค่อยโตสักนิดนะครับเดี๋ยวเราก็มาทำใหม่นะ โคนต้นเริ่ม อ้วนแล้วล่ะนะแต่ว่ารากนี่ยัง ไม่สวยเท่าไหร่เนาะ ไม่สวยเท่าไหร่ ก็เอาเป็นไม้ทดลองทำนะครับนะอยู่ในช่วง มือใหม่หัดทำนะครับทดลองไปเรื่อยๆนะครับตัวไหน ได้ก็ ทำไปก่อนเนาะ ลองฝีมือไปฝึกวิทยายุทธไปครับ นี่ก็โพขี้นกเกาะหินนะครับอันนี้ต้นแรกนะต้นแรกที่ทำเลยนะครับที่เก็บโพมาทำเลยนะ เก็บต้นมาตั้งแต่ต้นเท่า ดินเล็กกว่าดินสออีกนะต้นเท่ากับกิ่งนี้แหละเท่ากับกิ่งนี้ เอามา เลี้ยงตอนแรกก็เลี้ยงไว้ในกระถางแล้วก็มาเกาะหิน เนาะ อันนี้เป็น นี่ให้ชมแล้วเนาะ มะขามสวนป่า ในใจคิดไว้อย่างนั้น นะไปดูอนาคตต่อไปครับ ต้นมะนาวนี่ก็จะต้อง ตัด ตกแต่ง นะครับเนี่ย ปล่อยรกไป หลังบ้านอย่างรกเลยนะครับอันนี้นี่เดี๋ยวจะต้องทำคลิปต่อไปแหละนี่ เป็น ก้างปลานะครับ นี่ก้างปลาเนี่ยเอามาใส่ กระถางไว้นะครับขุดเง่ามาใส่กระถางไว้นะ ก็ต้องรอ เนี่ยตอนนี้รากลงดินไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวต้องตัดขึ้นมาแล้วก็ เอามาตัดแต่ง นะตัดทด อันนี้ก็เป็นมะขามรวมร่างนะครับที่หลายๆต้นนะเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเคยทำคลิปไปแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เคยทำคลิปให้ชมไปแล้วนะครับ ก็มาเข้าลวดดัดนะรวมต้นกันไว้ นะ นี่ก็ปล่อยฟูฟ่องลก หลังข้างบ้านจะรกไปนิดนะอันนี้ก็จะต้องเคลียร์นะ เดี๋ยวจะต้องเคลียร์นะครับอันนี้เป็น ใบยะนางจริงๆแล้วเป็นใบยะนางนะครับแต่ต้นฟักทอง ก็เอาเม็ดมาทิ้งนะครับฟักทอง เป็นฟักทองที่เราซื้อมาจากตลาดนะกินแล้วก็เรามาโยนไว้นะครับ มันเป็นตัวผู้นะครับดอกเป็นตัวผู้ทั้งหมดเลยนะกินได้แต่ยอด นะครับ นะก็แปลกนะครับไม่ยอมติดลูก อันนี้ก็เป็นกระเพราแดงนะครับอันนี้ก็เอา เมล็ดนะมาหว่านไว้นะครับ มันหว่านไว้มันก็จะเกิดฟูเลยนะอันนี้ไม่ได้แยกเลยนะครับเนี่ย น่าจะหลายต้นอยู่นะครับเดี๋ยวมีเวลาจะแยกออก ปลูกเป็น กระถางไว้เนาะ ใบชะพูครับหน้าฝนตอนนี้ก็อาจจะงามไปนิดงามมาก เนี่ยกินเก็บกินไม่หวัดไม่ไหวแล้ว กินกับ อะไรนะ ข้าวแหนมคุกเนี่ยอร่อยนะครับหรือจะเอาไปแกงเป็น แกงหอยขมก็อร่อย แกงคั่วหอยขมใส่ใบ ชะพลู โอเคครับเนี่ยดูดิครับเนี่ยดูต้นโพต้นนี้ เผลอแป๊บเดียวมาเกิด ในกระถางของกวักมรกตผมนะครับสีดำมรกตสีดำ โอ้เดี๋ยวจะต้องเอาออกนะต้องเอาออก มาดูก่อนถ้ารากมันสวยก็ มีเง่าอย่างนี้ถือว่าสวยอยู่นะต่อไปจะ เอามา ตัดแต่งแล้วก็ลองใส่กระถางเล็กดูนะครับ ใบเตยอันนี้ใบเตยเราเลี้ยงในอ่างปลานะครับ อ่างปลาเล็กๆข้างบ้าน ก็จะมีปลา หางนกยูง เลี้ยงอย่างนี้ครับลงดินแล้วมันไม่มีที่จะลงเนาะ เลี้ยงในน้ำเลย ก็ง่ายดีครับ โอเคครับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากมายครับคง มาดู งานต่อไปที่จะต้องทำเนาะ ตัดแต่งต้นมะนาวนะครับ ตัดแต่งต้นมะนาวให้มันเป็นพุ่มหน่อยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ